คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่เคารพวันนี้ผมเองมีโอกาส ที่ดีมากๆนะครับ ที่จะได้นำเสนอผลงาน ในเรื่องของการพัฒนาวิชาชีพ แล้วก็พัฒนาวิชาชีพตนเองสู่องค์กร จนสุดท้ายนำผลสำเร็จสู่การพัฒนาสูงสุดของเป้าหมายของการศึกษาคือเด็กและเยาวชน และผมเองนายวิลาศคำมีแก่น ซึ่งปัจจุบันคุณครูชำนาญการพิเศษ นะครับ ได้ดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนปทุมวิทยากรนะครับ ขออนุญาต นำเสนอด้วยผ่าน PowerPoint สำหรับการรับราชการและอาชีพราชการที่ดำเนินอยู่ โดยจริงแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนเอกชนมาก่อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ รับราชการตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2547 รวมกว่า 20 ปีนะครับ ปณิธานในการทำงานก็ยังเป็นเหมือนเดิม แล้วก็พัฒนาขึ้นทุกปีหลังจากที่มีนโยบายใหม่ๆ ความรักศรัทธามุ่งมั่นพัฒนานำมาสู่ผลสำเร็จและผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน แน่นอนที่สุดครับปณิธานความดีที่ยึดมั่นเป็นหลักในการปฏิบัติงานคือการพัฒนาการศึกษาพัฒนาชาติ เริ่มจากพัฒนาตนให้เป็นคนดี และเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจ ซึ่งเป็น ปณิธานที่ผมยึดมั่นจากการทำงานอย่างต่อเนื่อง จนกรอบเข้าสู่การพัฒนาตนเองในเรื่องของการ ครองตน นะครับ ในเรื่องของการครองตนนั้นตัวเองผมเองมีนำหลัก ปฏิบัติธรรมตามหลักทางของทางศาสนา และปฏิบัติตามระเบียบของวินัยกฎระเบียบราชการทุกอย่าง และแน่นอนที่สุดครับมีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแรงนำในเรื่องของการออกแบบการเรียนรู้ไม่เคยประพฤติผิด ทางวินัยและที่สำคัญที่สุดก็ยังนำเรื่องของศาสนามาเป็นเครื่องเหนี่ยวนำในการจัดการเรียนรู้ จนเกิดผลสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานที่เกิดขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นคือคณะทำงาน และผมเองก็ร่วมออกแบบบูรณาการการเรียนรู้ รางวัลสูงสุด ในงานปฏิบัติงานในลักษณะการครองตนก็คือรางวัลเสมาพิทักษ์ซึ่งเป็นการปฏิบัติหน้าที่พสนพนักงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษานะครับ ซึ่งเป็นภายใต้การพัฒนาของจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัด และ มากไปกว่านั้นนะครับผมเองยังนะครับประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม แล้วก็ไม่มีหนี้สินนะครับ ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับ ผมเองก็ได้เป็นครูต้นแบบนำหลักฐานนำเรื่องของการ ปฏิรูปการเรียนรู้ในระดับห้องเรียน จนเป็นคุณครูต้นแบบบูรณาการทักษะชีวิต ฟูมฟักนักเรียนของตนเองนะครับ ให้ชนะเลิศในรางวัลโครงงานคุณธรรม นะครับในระดับประเทศ แล้วก็ปีนี้ปีล่าสุดนะครับ การพัฒนางานดังกล่าวก็ยังยึดโยงโดยนโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ หรือนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ พัฒนานักเรียนและผู้เรียน แล้วก็ร่วมกับโรงเรียนจนนักเรียนของเรานะครับ ได้รับรางวัลนักเรียนวิถีพุทธนะครับ เป็นนักเรียนคุณธรรมวิถีพุทธเชิงประจักษ์ซึ่งไปรับเมื่อวาน ในรายงานเอกสารซึ่งปรากฏเมื่อวานนี้ ผมเพิ่งแก้ไขนะครับ อาจจะมีบางส่วน เพราะรายงานดังกล่าวเริ่มทำเสร็จตั้งแต่วันที่ 10 และที่สำคัญที่สุดผมเองก็พัฒนาการจัดรูปแบบการเรียนการสอน โดยใช้แนวนโยบายการจัดการเรียนรู้เชิงรุก จนทำให้ผลสำเร็จของการจัดการเรียนรู้นั้นเข้าสู่มาตรฐานและได้รับรางวัลมากมาย ในเรื่องของการครองคน ผมเองสามารถสร้างความสัมพันธ์ นะครับ น้อมรับฟังครับบังคับผู้บังคับบัญชา ไม่ว่าจากหน่วยเหนือจากกระทรวงสาธารณสุขและจากบนพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่ และสามารถร่วมทำงานกับผู้อื่น โดยแรงจูงใจให้การบริการที่ดี และที่สุดก็ยังสามารถมีส่วนร่วมและพัฒนางานต่างๆ รางวัลที่เกิดขึ้นจากการครองคนของผมอาจจะเกิดขึ้นจากการร่วมทำงานตามนโยบาย อย่างเช่น โรงเรียนพระราชทานระดับปฐมวัยนะครับในปี 2565 เป็นคณะกรรมการในการทำงานร่วมกับคณะกรรมการจังหวัดโรงเรียนระดับนานาชาติ และกระทรวงสาธารณสุขอย่างเช่นโครงการใหญ่ที่ร่วมทำและไปช่วยราชการคือโครงการบูตแคมป์เป็นครูดีในดวงใจ ได้รับรางวัลต่างๆ อย่างเช่นรางวัลโอเบกอวอร์ดในระดับประเทศอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปฏิบัติราชการมา เป็นผู้คณะทำงานผู้ประสานงานเครือข่ายนะครับในระดับนานาชาติภาคพื้นยุโรปนะครับสร้างสรรค์สภานักเรียนในระดับจังหวัดและในระดับโรงเรียนเป็นสภานักเรียนแกนนำผมเองยังปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการครองงานครองตน เน้นเรื่องความคิดริเริ่มสร้างสรรค์โดยบวกกับความขยันหมั่นเพียรนำนวัตกรรมในการทำงานจนเกิดผลดีกับรางวัลต่างๆ และก็โรงเรียนและสถานศึกษาที่ตนเองรับผิดชอบอยู่ สำหรับการครองงานนั้นที่ผมเองได้มีความภาคภูมิใจมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตนเองเป็นต้นแบบของครูภาษาอังกฤษ และก็ที่สำคัญที่สุดได้เป็นวิทยากรในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และมากไปกว่านั้นก็คือได้เป็นวิทยากรแกนนำระดับ Specialization ของกระทรวงสาธารณสุขสถานภาษา ได้ร่วมพัฒนาคุณครู และมากไปกว่านั้นนะครับยังนำหลักการเรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งสอดรับกับนโยบายเรื่องของความปลอดภัยสู่ความสุข เรียนดีมีความสุข จนทำให้ระบบดูแลของนักเรียนของเราในระดับโรงเรียนได้ ผลงานเขตตรวจราชการในระดับยอดเยี่ยม ผมเองยังได้นำเรื่องหลักการนวัตกรรมเรื่องของ สถานศึกษาต้นแบบในการแนะแนวโดยใช้กิจกรรม YC ซึ่งผูกพันกับกิจกรรมสภานักเรียน และก็สอดรับกับนโยบายของเรื่องของการทำรางวัลสถานศึกษาสีขาว รางวัลเหล่านี้เป็นรางวัลที่เกิดจากการปฏิบัติงานตามมาตรฐานจริยธรรมและยึดมั่นในการประกอบวิชาชีพ และผมเองก็มีความสุขที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามจริยธรรมมาตรฐานต่างๆ มากไปกว่านั้นการปฏิบัติคุณธรรมตามมาตรฐานจริยธรรมต่างๆนั้น ผลการศึกษาและก็ผลการทำงานและก็พัฒนาตนเองทำให้ผมก้าวเข้าสู่การทำงานในระดับโครงการต่างๆ มากมาย จนสู่ความสำเร็จและได้รับต่างๆ รางวัลในการยอมรับในระดับประเทศและนานาชาติ
หมดเวลาค่ะขออนุญาตหยุด
ขอบคุณมากครับ